สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้าโอ๊ตใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ ไม่ได้เสียบไมค์พูดอัดลงไปนะคะ ทดลองดูซิว่าเสียงจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนรำคาญป้าโอ๊ตถือโทรศัพท์มือถือกันนิดนึงนะ <laughs> หรือคุณไม่รำคาญก็ดีค่ะ วันนี้นะคะป้าโอ๊ตมาชวนทุกๆคนเดินทางขึ้นเครื่องบินกัน สำหรับใครที่ไม่เคยนะ ไม่เคย ไม่เคยนะ มาค่ะมา ทุกคนจะเถียงโบ๊ทไหมว่าทุกสิ่งสรรที่เราทำที่เรากระทำทุกๆคนต้องมีครั้งแรกในทุกๆสิ่ง แม้กระทั่งตอนที่เราจำไม่ได้ เพราะว่าเราทำตอนที่เราออกมาจากท้องแม่ แล้วก็ร้องอูแวะแวะแวะ อันร้องแวะแวะแวะนั้นก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ร้องที่เราได้ออกมาสัมผัสโลกที่เราได้ลืมตาดูโลกที่เราได้หายใจอากาศที่อยู่นอกนอกท้องแม่ เอออ่ะนะ เอาขนาดนั้นเลยนะ ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องทำครั้งแรกทุกๆสิ่ง แต่ในวันนี้โป๊ตมาชวนทุกคนขึ้นเครื่องบินกันเป็นครั้งแรกนะคะโป๊ตไม่มีภาพให้ดูหรอกนะ เพราะว่าโป๊ตไม่ได้เดินทางไปไหน นั่งอยู่หลังบ้านตัวเองนี่แหละนะ เพราะไปดูช่องคนไทยหลายๆคนนะคะ คนไทยหลายๆคนเนี่ย เขาเดินทางโดยเครื่องบิน แล้วเขาก็ทำวิธีการขึ้นเครื่องบินทำยังไง เช็คอินทำยังไง นั่นนี่นู่น โอ้โห เขาทำกันอย่างดีมากๆเลยนะ แล้วโบ๊ทก็ไปดูคอมเมนต์ ก็มีคำถามมากมายหลายอย่างนะคะ คอมเมนต์ที่ไม่ดีเราไม่พูดถึงนะ เราพูดถึงคอมเมนต์ของคนที่เขาสนใจ คนที่เขาไม่เคย ไม่เคย หลายๆคนบอกว่า เอ้ย เนี่ยกำลังจะไปเลย เออ มาเจอวิดีโออันเนี้ยมีประโยชน์มากๆเลย ช่วยเหลือได้เยอะเลย เออ โป้น่ะนึกถึงตัวเอง นึกถึงตัวเอง ตอนที่เครื่อง เครื่องบิน ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกก็คือไปเชียงใหม่ เมื่อ <laughs> กี่ปีมาแล้ววะ เมื่อปีสองพัน สองพันหนึ่ง สองพันสอง ประมาณเนี้ย ปีพศจำไม่ได้มันคืออะไรนะ เรียกเป็นปีฝรั่งแล้วกันนะ ตอนนั้นเนี่ย มีแฟนเป็นคนอังกฤษแล้วเขาไปประเทศไทย เขา ไปที่เชียงใหม่ เขามี ธุระปะปังของเขาอะนะ แล้วโบ๊ทเนี่ยยังทำงานอยู่ โบ๊ทก็บินตามเขาไป เขาก็จองตรงจองตั๋วให้โบ๊ทนะ โบ๊ทอะเป็น คนที่มีผู้ชายอุปถัมภ์เรื่องเงิน <laughs> เพราะว่า ถ้าผู้ชายไม่อุปถัมภ์โบ๊ทก็จะไม่เดินทางไปไหนได้ เพราะว่าตัวเองทำงานเงินเดือนน้อยนิดกระจิตร่อย คือ ไม่ได้ เห็นแก่ได้นะ แต่ เรามี การพูดคุยกันก่อน ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ย อะไรก็ต้องให้ผู้ชายจ่ายผู้ชายจ่าย คือป้าโอ๊ตอะ มี ข้อของป้าโอ๊ตเองจำกัดว่า เอ้ย ถ้าเธอจะให้ฉันไปอะ ฉันไม่มีเงินหรอกนะ เธอต้องออกค่าใช้จ่ายให้ฉันอะไรประมาณนี้ คือก่อนที่จะเจอคนดีๆเนี่ย มันก็เจอคนที่แบบด่ามาเหมือนกันแหละนะ อ่ะ ตรงนี้ข้ามไปนะคะ โบ๊ทก็ทำไงอะ อ่ะ ตั๋วมีแล้ว โบ๊ทก็ เอ้ย ขึ้นเครื่องบินน่ะ มันต้องแต่งตัวไงวะ ทุกคนเป็นไหม ทุกคนเป็นไหม ที่ไม่เคยนะ คิดหรือเปล่า โบ๊ทไม่เล่านะ เพราะว่าโบ๊ทพูดเล่าไว้แล้ว สองคลิป คุณไปหาดูนะ คลิปตอนที่เป็นเหตุการณ์ตอนที่โบ๊ทอะเดินทางมาอเมริกาครั้งแรก กับ คลิปที่โบ๊ทอยู่อเมริกาแล้ว แล้วก็ไปดูตามอินเทอร์เน็ตตามเว็บแฟชั่นต่างๆ ว่าเออ สาวๆเขาแต่งตัวกันยังไงนะ ไปฟังนะคะ ต่อมา เฮ้ย แล้ว เราจะใช้กระเป๋าแบบไหนอะ ใส่สิ่งของอะ กระเป๋าแบบขึ้นรถทัวร์รถไฟอย่างนี้ได้ไหม คือเคยเดินทางโดยรถทัวร์รถไฟใช่ป่ะ เฮ้ย เครื่องบินมันต้องมีกระเป๋าอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า เมื่อก่อนเนี้ย YouTube อะ ก็คงมีมั้ง แต่ว่าโบ๊ทไม่รู้จัก แล้วก็ ไม่ ไม่มีคนไทยทำเยอะ คิดว่านะ คือไม่รู้จักอะ แล้วจะตอบได้ยังไงว่ามีคนไทยทำเยอะทำน้อยใช่ป่ะล่ะ ก็คือไม่รู้จัก ไม่มีใครทำให้ดูเหมือนเดี๋ยวนี้ โบ๊ทก็เดาๆของโบ๊ทเอง แล้วก็ ไซส์กระเป๋าที่เป็นเป้ง่ายดี ไม่ชงไม่เช็คอะไรทั้งสิ้น ก็คือ ขึ้นเครื่องได้เลย แล้วสมัยก่อนมันยังไม่มีข้อกำหนดเรื่องของเหลวเรื่องอะไรด้วยไง คนเดินทางบนเครื่องบินเนี่ย ส่วนใหญ่ที่โบ๊ทเห็นนะ ก็จะมีเป็นเหมือนกับคนทำงาน คนนักธุรกิจ ชาวต่างประเทศ จะไม่ได้เป็นคนไทยที่ไปท่องเที่ยวญี่ปุ่นไปอะไรใกล้ๆเหมือนเดี๋ยวนี้ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ย การท่องเที่ยวอ่ะ สะดวกมาก ค่าตั๋วเครื่องบินก็อาจจะไม่ได้แพงมากนัก คนถึงไปเที่ยวกันได้เรื่อยๆ แล้วก็อย่างไปญี่ปุ่นก็ไม่ต้องมีวีซ่าแล้วอย่างเงี้ยก็ไปได้ง่ายขึ้นไง เรื่องกระเป๋านะคะ กระเป๋าที่เอาขึ้นเครื่องบินเนี่ย โป๊ดเคยใช้กระเป๋าเดินทางธรรมดาทั่วไป ซึ่งปัจจุบันก็ยังเห็นคนที่เขาใช้กันเยอะแยะ ฝรั่งฝรั่งเขาก็ใช้นะ แล้วโป๊ดเคยเห็นเขาใช้กล่อง กล่องกระดาษธรรมดาเลย แล้วก็รัดเลิศเชือกให้แน่นหนา แล้วก็มีใช้เป็นแบบถุง ไอ้ถุงพลาสติกเหนียวเหนียวอ่ะ เหมือนแบบถุงแม่ค้าที่ขายเสื้อผ้าที่ไทยอ่ะ สีสีนั่นน่ะก็มีนะ กระเป๋าอ่ะจริงๆแล้วอ่ะใช้แบบไหนก็ได้ ถ้าเราแพ็คอย่างแน่นหนามันไม่ไปแตกกลางทาง เพราะว่าเวลาเดินทางอ่ะ เจ้าหน้าที่เขาจับกระเป๋าโยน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 นะ เขาไม่ได้ทนุถนอมให้เรานะ ส่วนกระเป๋าล้อลากเนี่ย ตอนที่โบใช้ใหม่ๆอ่ะโบก็ใช้ที่มันเป็นสองล้อ มันก็ลากเอียงๆใช่ป่ะ พอปัจจุบันเนี้ยมันมีสี่ล้อโบก็เปลี่ยนเอาสองล้อขายไปหมดเลย แล้วก็ซื้อเป็นสี่ล้อ คือมันสะดวกเวลาเราลากไง เพราะถ้าเป็นสองล้อเนี่ยเราต้องใช้แบบลาก แล้วเราก็ต้องจับมัน เพราะบางครั้งมันตั้งไม่อยู่ แต่ถ้าเป็นสี่ล้อมันสามารถจะอยู่ทรงแล้วกลิ้งไปได้เลย ถ้าเราไม่ลากมันก็อยู่ตรงนั้นกับเราอ่ะ เออเนี่ยโป๊มีความเห็นว่ามันสะดวก ส่วนมันจะมีกระเป๋าเป็นแบบนิ่ม เป็นแบบแข็ง คืออยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหน สะดวกแบบไหนในการเดินทางของเราก็จัดไปเลย จะเอาแบ็คแพ็ค จะเอาเป็นเป้ จะเอาเป็นผ้าสะพายไหล่แบบไหนก็ได้ค่ะ จัดไปเลย แต่ต้องดูตามขนาดด้วยนะ เพราะว่าถ้าขนาดใหญ่มาก โป๊เคยมีกระเป๋าแบบใหญ่โตมหึมาเลย แต่ไม่เอาขึ้นเครื่องบินนะ โป๊ส่งชิปปิ้งมาก็เสียค่าขนส่งแพงเหมือนกัน สายการบินน่ะเขามีกำหนดน้ำหนักไง ถ้าน้ำหนักเท่านี้เราก็ไม่ต้องเสียเงิน แต่ถ้าน้ำหนักมันเกินที่เขากำหนดอะเราต้องเสียเงินไง คือเราจะใช้กระเป๋าแบบไหนยังไงได้หมดเลยอะ แต่เราก็ต้องคิดก่อนว่าฉันจะเสียเงินค่าของเกินไหม ค่าน้ำหนักเกินไหม หรือฉันจะไม่เสียแล้วมันสะดวกในการเดินทางมากน้อยแค่ไหนนะคะ ทั้งกระเป๋าที่โหลดและกระเป๋าที่หิ้วขึ้นเครื่องเหมือนกัน เวลาเอาขึ้นเครื่องเนี่ย บางสายการบินน่ะเขาจะขออาสาสมัครเช็คกระเป๋า คือเขาจะเอากระเป๋าเราอะไปใส่ใต้ท้องเครื่องบินเหมือนกับตอนที่เช็คโดยที่ไม่เสียเงิน แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีการอาสาเช็คกระเป๋าเนี่ย เราก็เอากระเป๋าเข้าเครื่องบินกับเราได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกระเป๋าที่เขาบอกอาอาสาเช็คกระเป๋าแล้วเราโอเคเราเช็ค พอเราเช็คแล้วเนี่ยเวลาเรารับกระเป๋าเราก็ไปรับที่สายพานเหมือนกัน เราไม่ต้องมารับด้านหน้าไง เขาก็เอาเข้าสายพาน คนที่เขาเอากระเป๋าขึ้น บางครั้งอ่ะมันก็มีในกรณีที่เลี่ยงเสียเงินไง เพราะว่าในต่างประเทศอะนะ คือในประเทศไทยอ่ะโป๊ไม่ไม่รู้นะ แต่ในต่างประเทศอ่ะ กระเป๋าเช็คอ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะจะเสียเงิน จะมีในการฟรีใบแรกก็อยู่ที่ว่าเป็นสมาชิกบัตรนั้นนี้นู้นหรือเปล่านะคะ แต่โดยทั่วไปอ่ะกระเป๋าเช็คเสียตังค์จ้า คนเขาก็เลยเลี่ยงว่าเออถ้าเอาขึ้นเครื่องบินได้เขาก็จะไม่เอาเช็คจะได้ไม่ต้องเสียเงินไงนะ แล้วหลังจากนั้นอ่ะกระเป๋าได้แล้วแต่งตัวได้แล้ว แล้วต้องทำไงต่อวะ ไม่มีใครให้ถามอะไรทั้งสิ้น ใช้ เดินเข้าไป อ่านป้าย เอามันต้องไปสายการบินนี้นะ อ่า ไปเขามีเคาน์เตอร์ ยืนดูคนอื่นเขาทำไงก่อน เราต้องเผื่อเวลา เวลาเราไปอ่ะ เราต้องเผื่อเวลาเยอะๆ เพราะว่าเราไม่เคยไง เดี๋ยวเราทำไม่ถูก มันก็จะเสียเวลาใช่ป่ะ ก็ไปที่เคาน์เตอร์ อ๋อ เขาต้องไปที่เคาน์เตอร์ มีเจ้าหน้าที่อ่ะ ก็ยื่น ยื่นตั๋วให้เขา แล้วเขาก็ขอบัตรประชาชน อ่ะ ก็ให้เขาไปอย่างเงี้ย เราจะไม่มีพาสปอร์ต เพราะว่าเราบินในประเทศไง เสร็จปุ๊บ ก็ได้ตั๋วมาเรียบร้อยเป็ด เขาก็ บอกว่า เอ๊ะ เขาบอกหรือเปล่านะ เขา เขาไม่น่าจะบอกแหละ เขา แต่ว่าเราอะสังเกตดูว่า เออ เขาต้องเดินไปทางไหนอ่านป้ายเอาอะนะ สำหรับใครที่ไม่รู้นะคะ คือเราต้องไปเช็คตั๋ว บางครั้งเนี่ย ตั๋วที่เราซื้ออะ เราไม่ได้มีเป็นตั๋วไง เราต้องไปเช็คที่เคาน์เตอร์ แล้วที่เคาน์เตอร์เขาจะออกตั๋วให้เรา เวลาไปเคาน์เตอร์อะก็ ไป ตามสายการบินที่เราซื้อนะ แล้วที่สนามบินสิ่งแรกเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะไปช่องไหน เพราะในสนามบินมันจะมีหลายช่องใช่ไหมคะ เราต้องไปดูที่หน้าจอ หน้าจอใครที่อ่านหนังสือไม่ออกอ่ะ คุณก็ดูสัญลักษณ์ที่มันเหมือนเหมือนละกัน แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะ ถ้าคนที่อ่านหนังสือไม่ออกไม่ได้อ่ะ ใช้ปากถามเลยคุณ ไม่ต้องคิดว่าใครจะคิดว่าเราโง่ คนที่คิดว่าเราโง่คือตัวเราเอง เราคิดไปเอง คนอื่นเขาไม่คิดหรอก เขาช่วยเหลือค่ะ เขา เขาช่วยเหลือเรานะ คนส่วนใหญ่ถ้าเกิดไปถามอะ โอ้ไม่ค่อยมีใคร ไม่ค่อยเห็นว่าใครจะปฏิเสธอะ เพียงแต่ว่าเขาจะช่วยได้ เท่าที่เราต้องการหรือเปล่าเท่านั้นเองอะนะ โดยเฉพาะคนไทยอะใจดีจะตายใช่ไหมล่ะ เออ ไปถามเขาได้อะ สมมติเรารู้เรียบร้อยเราก็ไปดูที่จอ จอก็จะมีบอกว่าอะ สายการบินนี้เดินทางไปที่นี่นะ แล้วเราก็ไป ที่ ช่องเลขที่ A ถึง Z อะไรก็ว่าไปก็ไป แล้วก็ไปยื่น กระเป๋า แล้วก็ยื่นบัตรประชาชนบอกเขาว่าเออเจ้าเรามีการจองตั๋วมาคันนี้ แล้วก็มีคำถามว่า แล้วถ้าเราไม่ได้ซื้อตั๋วไว้ก่อนล่วงหน้าเราไปซื้อที่สนามบินได้ไหม ได้ค่ะ แต่ว่าไม่รู้เรื่องราคานะ มีคำตอบของคนเขาตอบไว้ว่าในสนามบินเนี่ย ราคาตั๋วจะแพงกว่า แต่สำหรับป้าโอ๊ตแล้วเนี่ยโอ๊ตคิดว่า เราอาจจะไม่ได้ ตั๋วตามเวลาที่เราต้องการเดินทาง คือมันไม่เหมือนกับ รถเมล์รถทัวร์รถไฟคือไปซื้อเลย แล้วแต่ขนาดรถเมล์รถทัวร์รถไฟอ่ะเขาก็มีเวลากำหนดว่าเออซื้อแล้วจะต้องไปเที่ยวไหนเที่ยวไหนใช่ไหมล่ะ เครื่องบินก็เหมือนกันไง ถ้าเราไปซื้อในตอนนั้นเลยเนี่ยก็ได้ แต่ว่าเวลาที่เราต้องการจะไปอ่ะบางครั้งเรามีกำหนดหมายการไว้ว่าเออมันจะต้องไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้ เพราะฉะนั้นจองล่วงหน้าก่อนดี แล้วตอนที่โป๊จองครั้งแรกนะโป๊อะก็หาในอินเทอร์เน็ตแหละ แต่ว่าไม่ได้จองผ่านเว็บอะไรหรอก ก็เจอคนที่เขาขายแล้วมีเบอร์โทรโป๊โทรติดต่อเลยอะแล้วก็ไปนัดรับตั๋วด้วยซ้ำไม่ได้แบบมี messenger มาส่งอะไรทั้งสิ้น คือตอนนั้นที่โบ๊ทเดินทางมาอเมริกานะ มันเร่งด่วนไง แต่ตอนที่ไปเชียงใหม่ที่แฟนเขาจองให้เนี่ย โป๊คิดว่าโป๊จำไม่ได้ไง แต่คิดว่าโป๊อะไปซื้อที่เคาน์เตอร์สนามบินอะคิดว่านะ คลับคล้ายคลับคาแหละว่าเออไปซื้อแต่ไปซื้อล่วงหน้านะ ไม่ได้ไปซื้อวันที่เดินทางนะ คือซื้อก่อนวันที่เดินทางแล้วก็มีตั๋วอยู่ในมือแล้วเงี้ยนะอ่ะพอเช็คกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว แล้วพอถึงเวลาที่เราจะต้องเข้า เราก็ต้องเข้าไปตรงช่องที่มันเป็นช่องคนเดินทางและคนที่ไม่เดินทางเขาจะไม่ให้เข้านะ เราก็ต้องยื่นตั๋วเรายื่นบัตรประชาชนเราถ้าเดินทางในประเทศ แต่ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ย ทุกจุดที่ไปต้องยื่นพาสปอร์ตนะคะ และพาสปอร์ตเนี่ยก็ต้องมีอายุอย่างน้อยหกเดือนนะ นะ <laughs> แล้วพอเข้าไปตรงจุดตรวจเนี่ย ก็จะต้องถอดรองเท้า ถอดเข็มขัด ถอดเหรียญ มีอะไรที่เป็นของอยู่ในกระโปรงกระเป๋าถอดให้หมด เสื้อแจ็คเก็ตก็ต้องถอด หมวกก็ต้องถอดอย่างเงี้ยนะ ใส่ถาดแล้วเขาก็จะมีสแกนแล้วเราก็เดินสแกนเข้าไปอ่ะโบ๊ทไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยอ่ะเขาเป็นยังไงแล้วตอนนี้เพราะโบ๊ทอ่ะเคยเห็นวิดีโอใน YouTube ของสนามบินนะเขามีการประชาสัมพันธ์ตอนที่เขามีการจัดไอ้ตรงจุดตรวจสแกนตอนเราเข้าไปอ่ะโบ๊ทก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะตอนนี้นะ เอาเป็นว่าพอเราได้เข้าไปแล้วเนี่ย เราก็มองป้ายดีๆว่าไอ้เกตที่เราจะไปเนี่ยในในตั๋วเราอ่ะมันจะมีเขียนว่าเกตเลขที่เท่าไหร่ มันก็เป็นภาษาอังกฤษนะทุกคน คือเราต้องพยายามช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุด ใครที่อ่านไม่ได้คือดูดูสัญลักษณ์เหมือนกับมิสเตอร์ไง ให้มิสเตอร์หาร้านข้าวมันไก่อยู่ทริปหนึ่งเราไปเที่ยวทางเหนือกัน ให้มิสเตอร์หาร้านไม่ใช่ข้าวมันไก่ข้าวซอยปุ๊บก็แล้วปุ๊บก็เขียนภาษาไทยไปให้เขาก็เปรียบเทียบเว้ย แล้วเขาก็เห็นนั่นไงนั่นไงข้าวเขาเห็นข้าวข้าวเหมือนกันแต่มันเป็นข้าวมันไก่ไม่ใช่ข้าวซอยไงแต่เราหาข้าวซอยนะ พอไปถึงแล้วเนี่ยเราก็ไม่มีอะไรแล้ว เราก็นั่งรอเวลาว่าเออทางเคาน์เตอร์เขาจะเรียก คุณต้องฟังประกาศดีๆ เพราะบางครั้งมันมีการเปลี่ยนแปลง อ้าวคุณนั้นคุณนี้มิสเตอร์นี้อ่ะมาพบที่เคาน์เตอร์อย่างเงี้ย คุณก็ต้องไปติดต่อเขาว่าเออมันเป็นอะไรยังไงนะ พอขึ้นเครื่องไปแล้วเนี่ย มีคนถามในวิดีโอที่ว่าไปดูมาว่าเออแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรานั่งตรงไหน พอขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะ ในตั๋วมันจะมีเลขที่นั่งบอก เราก็ดูบนหัวเรานะ มันจะไม่เหมือน มันจะไม่เหมือนกับในโรงหนัง มันจะอยู่ที่เก้าอี้ใช่ป่ะ ถ้าใครได้เข้าไปในโรงหนังที่ทันสมัยหน่อยนะ มันอยู่ที่เก้าอี้เลขอะแต่ว่าบนเครื่องบินน่ะ มันจะมี อยู่บนหัวเรา บนหัวเราก็จะเป็น ชั้นใส่กระโปรงกระเป๋าใส่ของอะไร มันก็จะมีเลขบอกโป๊ดอะ ขนาดเดินทางจนทุกวันเนี้ยโป๊ดยังงงๆเลยบางทีแบบว่านับแถวผิดนับแถวถูกไงมันมีเลขบอกแล้วมันมี A B C D อะนะเราก็ดูเอ๊ะมันนับตรงติดหน้าต่างตรงกลางหรือหรือว่าตรงทางเดินอย่างเงี้ยดูสัญลักษณ์ดีๆนะคะก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าถ้า ถ้าเราไม่รู้จริงๆอ่ะ เราก็บอกกับพนักงานบนเครื่องบินน่ะเดี๋ยวเขาก็ช่วยเราเองแต่ถ้าถ้ารอให้เขาช่วยเนี่ยเขาอาจจะให้เรารอก่อนหรือเขาอาจจะเดินนำหน้าเราไปเลยหรือยังไงอันนั้นก็แล้วแต่ว่าเขาจะช่วยเรายังไงนะพอเข้าไปนั่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็รัดเข็มขัด รัดเข็มขัดก็ไม่ต้องกลัวว่าจะรัดไม่ถูกถ้าเรายังรัดไม่ถูกนั่งปุ๊บแล้วยังยังรัดไม่ได้เรารอเพราะว่าเดี๋ยวตอนเครื่องบินใกล้ๆจะออกเนี่ย พนักงานบนเครื่องบินเขาจะมาสอนทำให้เราดูว่าเออมันต้องทำยังไงแบบไหนนะโอ้ยโอ้นั่งงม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 ตลอด <laughs> ดูคนอื่นทำนะแล้วไอ้เรื่องเก้าอี้เนี่ยตรงเก้าอี้เนี่ยมันก็จะมีเป็นถาดอาหารบางครั้งมันก็จะอยู่ข้างหลังพนักพิงที่อยู่หน้าเราเราก็สามารถที่จะ ขยับมันขึ้นหรือง้างมันลงหรือมีที่ล็อกเราก็สังเกตดูแล้วโป๊ดเคยนั่งแบบว่าข้างหน้าเลยแถวหน้าสุดอะไม่ใช่ first class นะตอนนั้นอะแถวหน้าสุดแล้วมันไม่มี ไอ้พนักข้างหน้าต่อเพราะมันไม่มีใครอยู่หน้าเราไงตัวเองเป็นคนอยู่แถวหน้าสุดไงเพราะก็เฮ้ย แล้วถาดอาหารมันอยู่ตรงไหนวะก็มองคนอื่นไว้ตอนนั้นตอนนั้นไม่กล้าถามไงเพราะว่ามันเป็นเที่ยวบินของฝรั่งไงไม่ใช่ของไทยเพราะก็เฮ้ยอยู่ตรงไหนวะก็มองคนอื่นเว้ยแล้วก็ดูเอ๊ะแล้วมันเอาออกมายังไงวะแล้วแบบเราก็จะอยากจะลองเล่นบ้างเราก็เขินๆไม่กล้าทำเว้ยแต่พอเราเห็นคนอื่นเขาทำแล้วก็เลยทำแล้วแบบนิ่งๆเงอะเงอะงะของเราคนเดียวนะคนอื่นเขาไม่รู้หรอกว่าเราเงอะงะ พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยโป๊ก็มีโอกาสได้นั่งเครื่องบินที่มันมีแบบเป็นเป็นถาดอยู่ในเก้าอี้อีกคราวนี้มันไม่ได้อยู่ข้างๆแล้วมันอยู่ข้างในเลยแล้วมีฝาปิดเปิดได้นะ โป๊ก็เรียกพนักงานเลยว่าเออ ไอไม่รู้ว่าถาดมันอยู่ตรงไหนอ่ะก็ให้เขามาช่วยนะถ้าพูดภาษาไทยยิ่งง่ายเลยเรียกมาเลยค่ะพนักงานเขาช่วยเขาช่วยเหลือนะ พอเราเดินทางไปเสร็จสรรพเรียบร้อยถึงที่ เราไม่ได้แย่งกรูกันลงนะทุกคนเราต้องรอแถวข้างหน้าเขาจะค่อยๆเดินไปทีละคนทีละคนทีละคนเลยเขาไม่ได้แย่งเบียดกันลงนะ พอลงเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เดินออกไปตามป้ายว่าเออทางออกมันอยู่ตรงไหนเราต้องดูเพราะสนามบินแต่ละที่มันไม่เหมือนกันไง เราต้องอ่านป้ายเหมือนอย่างที่บอกถ้าเกิดคนอ่านป้ายไม่ได้ถามอย่างเดียวเลยค่ะว่าเออต้องไปทางไหนยังไงอ่ะ พอไปออกได้แล้วเนี่ยก็คือที่รับกระเป๋าโดยปกติแล้วบนเครื่องบินเนี่ย ทางพนักงานเขาจะประกาศบอกว่าเออกระเป๋าของสายการบินเราต้องไปรับที่สายพานเลขนั้นเลขนี้ไงพอเราออกไปแล้วเราก็ไปดูป้ายอ่านตามป้ายเลยว่าเออสายพานรับกระเป๋ามันไปทางไหนก็ไปตรงนั้นแล้วพอไปถึงบริเวณที่รับกระเป๋าแล้วเนี่ย เราก็ดูป้ายตรงสายพานแต่ละอันอีกว่าเออมันเป็นเที่ยวบินของเราหรือเปล่าสายการบินเราหรือเปล่าตรงนั้นแหละค่ะจริงๆแล้วอ่ะ มันก็ไม่ได้ยากแล้วก็มันก็ไม่ได้ ง่ายสำหรับคนที่ไม่เคยอะนะแล้วขั้นตอนอะมันฟังดูแล้วมันเหมือนกับเยอะหลายขั้นตอนอะมันไม่ได้เป็นขั้นตอนที่เยอะหรอกแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัย ขนาดเดินทางโดยรถไฟอย่างเงี้ย เขาก็ยังมีการตรวจตั๋ว ตรวจของอะไรเล็กๆน้อยๆบ้างใช่ปะแต่ว่าเครื่องบินน่ะ มันต้องรักษาความปลอดภัยมากๆเพราะว่ามันเป็นทั้ง ภายนอกภายในประเทศคนเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะมันควบคุมกันได้ยากอะนะอันนี้อันนี้โบ๊ทคิดของโบ๊ทเองอะนะ เวลาเราเดินทางกลับพอเราเดินทางกลับเราก็เช็คเข้าสนามบินที่เราจะกลับก็เหมือนกับตอนเที่ยวเราไปนั่นแหละเหมือนกันทุกประการเลยเพียงแต่ว่าเราต้องคอยสังเกตคอยดูว่าเออไอทางออกทางเข้ามันไปทางซ้ายทางขวาทางไหนเท่านั้นเองแล้วก็เผื่อเวลาไปเยอะๆนะคะทุกวันนี้โบ๊ทเดินทางนะโบ๊ทก็ไม่เคยทำเองนะที่ทำเองก็มีตอนไปเชียงใหม่ครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนที่มาอเมริกามาอเมริกาก็มีเพื่อนมาด้วยกันเราก็ต้องทำเองอ่านแล้วเดี๋ยวนี้นะไปไหนกับมิสเตอร์มิสเตอร์ก็จะเป็นคนทำโบ๊ทไม่ไม่ได้ทำเองจริงๆอะแต่โบ๊ทก็อยู่ตกกับเขาแหละก็ดูเขาทำก็ก็อ่านจะอาศัยอ่านอะที่หน้าจอ มันก็จะมีเป็นเครื่องที่เช็คอินอัตโนมัติก็มีเป็นเป็นเช็คอินออนไลน์ได้ก็มีอย่างเงี้ยเออแต่โบ๊ทยังไม่เคยทำอะไรทั้งสิ้นไปถึงบางครั้งไปเดินบอกว่าเออเขาเช็คมาเรียบร้อยก็แค่เอากระเป๋าไปวางแล้วก็เจ้าหน้าที่อ่ะเขาก็จะมีปริ้นสติกเกอร์มาแปะกระเป๋าให้เราอะไรประมาณนี้แหละเออแล้วก็ถ้ามีการเช็คอินที่สนามบินมันก็จะมีการให้สมุดสแกนหรือไม่สแกนคือแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะถ้าคนที่ไปต่างประเทศอ่ะก็ต้องดู ในประเทศนั้นๆคือที่สำคัญเผื่อเวลาแล้วก็อ่านพยายามอ่านพยายามเทียบให้มันเหมือนเหมือนเพราะถ้าเกิดไปอยู่ในประเทศถ้าบินต่างประเทศนะ ในประเทศที่เราสื่อสารไม่ได้เลยอ่ะ เราจะเกิดความ วิตกและคราวนี้ทำอะไรไม่ถูกและเลิกลักเลิกลักแล้วอะจริงไหมถ้าใครยังไม่เคยเดินทางนะคะ แล้วคุณจะต้องเดินทาง เราต้องตั้งสติแล้วก็ มั่นใจ ดูถามอย่าอายอย่าคิดว่าใครจะว่าเราโง่ไม่มีใครคิดว่าเราโง่มีเราคิดเราเองแหละว่าเราโง่นะคะ <laughs> โอเคไหมขอให้เดินทางกันอย่างสนุกสนานราบรื่นนะคะไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ